เจริญพรโยมทั้งเกษตรจังหวัดนครราชสีมาพร้อมข้าราชการสำนักงานเกษตรจังหวัด ข้าเกษตรอำเภออรไทย อาตมาในฐานะ เพื่อนร่วมงานเก่าหรือเป็นข้าราชการเก่าในสำนักงานเกษตรจังหวัดและสำนักงานเกษตรอำเภอ เคยร่วมงานกันกับข้าราชการสำนักงานเกษตรจังหวัด เกือบทุกคนในวาระโอกาสที่ อรไทย ครบวาระการเกษียณอายุในวันที่สามสิบกันยายนนี้ขออำนวยอวยพร ให้โยมอรไทยและครอบครัว จงพบแต่ความสุข ความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอสมความมุ่งมา่ปรารถนา ในวาระที่เราจะออกไปเป็นสามัญชน เป็นบุคคลธรรมดา ซึ่งเราคงต้องถอดหัวโขน ที่เราเคยสวมไว้ตลอดอายุราชการนั้น บัดนี้ก็ ในวาระนี้ก็ขอให้อรไทย จงมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองมีสุขภาพที่แข็งแรง มีจิตใจที่ดีงาม พร้อมเป็นที่รักใคร่ของเพื่อนร่วมงานและครอบครัวต่อไป เจริญพรโยมวาสนาทองบุญนาค ในฐานะที่หลวงพ่อเลือดอาตมาเคยเป็นเพื่อนร่วมงาน เคยร่วมทำงานกันมาในสายสองและในสำนักงานเกษตรจังหวัดก็ดี บัดนี้ในวาระโอกาสที่ โยมวาสนาจะเกษียณอายุราชการในวันที่สามสิบกันยายน การทำงาน ตลอดอายุ ราชการนั้นก็ เรามีความมุ่งมั่นเรามีความ รักมีความสมัครสมานในเพื่อนร่วมงานเปรียบเสมือนเครือญาติกัน แต่บัดนี้ เราก็จะอำลาวงการราชการไปแล้วก็ขอให้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงช่วยปกป้องคุ้มครองดลบันดาลให้ โยมวาสนา จงพบแต่ความสุขความเจริญในชีวิต ของครอบครัวและชีวิตตนเองแล้วก็ขอให้เป็นที่รักใคร่ของเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกๆคน เหมือนดังที่เคยอยู่ในวงการราชการของเกษตร ไปอย่างยั่งยืนขอเจริญพร
สวัสดีครับน้องๆนักส่งเสริมการเกษตรจังหวัดนครราชสีมาทุกท่านครับผมขอกล่าวถึงคุณอรไทยเคยปฏิบัติงานร่วมกันตั้งแต่อยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ คุณอรไทยเองนั้น มาจากสายงานของเจ้าพนักงานเคหกิจเกษตรในขณะที่อยู่จังหวัดบุรีรัมย์ก็มีผลงานโดดเด่น
ยามทุ่งรวงทองของเมืองโคราช
มีผลงานดีเด่นมากมายนะครับเป็นที่ประจักษ์ของบุคคลทั่วไปได้ทราบนะครับ
ฝนมาไม่ขาด
สำหรับคุณอรไทยนั้นนะครับ
เร่งมือไถนาทำกิน
ในเรื่องส่วนตัวแล้วก็เป็นคนที่ มีความสุภาพเรียบร้อยสุขุมนะครับ
ปักดำพืชพันธุ์
มีจิตอาสาในการทำงาน
สร้างสรรค์สวรรค์บนดิน
นะครับ มีการทำงานที่มีผลงานดีเด่น
ทำมาหากิน
มาโดยตลอดนะครับเป็นที่รักใคร่ของ
บนพื้นแผ่นดินถิ่นเรา
เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร ทุกๆคนครับ
เกษตรตำบล
ก็ถือว่าเป็นบุคคลตัวอย่าง
สองคนกับสาวเคหะ
ครับเป็น นักส่งเสริมการเกษตรผู้บริหารนะครับ
มาเป็นธุระ
ที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพในการทำงานคนหนึ่งนะครับของจังหวัดนครราชสีมา
แนะนำให้ทำอย่างเขา
ในโอกาสที่คุณอรไทยจะเกษียณอายุราชการนะครับ
ใส่ปุ๋ยพรวนดิน
แล้วก็น้องๆนักส่งเสริมการเกษตร
ไข่เค็มกล้วยฉาบบอกเรา
จังหวัดนครราชสีมาทุกท่านครับ ผมขอ
สุขทุกข์คลุกเคล้า
อำนวยอวยพร แล้วก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ
เคียงข้างเก ษตรกร
ตลอดจนบุญบารมีของ คุณย่าโม
คิดถึงวันวาน
พ่อคุณปริสุทโธ
ผลงานที่พี่ภาค
จงได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุข
จวบจน เกษ
ความเจีริญ
ยณ
มีความก้าวหน้าในอาชีพราชการ
เกษ ตรเกษมสมบูรณ์
มีสุขภาพที่แข็งแรง
ทุกงานที่
คิดประสงค์สิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการครับสวัสดีครับ
ออกนำช่วยเหลือเกื้อกูล
เป็นผู้มีอัธยาศัยดี
เกษียณสมบูรณ์
มีความอ่อนน้อมถ่อมตน แล้วก็ทำให้เขามี
ให้สุข เกษมเปรมปรี
คนรัก คนให้การสนับสนุนนะคะ ในส่วนที่การทำงานนี่ก็จะทำให้เขาเข้ากับเกษตรกรได้ดีทำให้เขามีผลงานในการประกวด กลุ่มต่างๆที่ได้รางวัล เห็นในการที่ตั้งใจทำงานของเขา เขาจึงเดินทางขึ้นไปเป็นผู้บริหาร
คิดถึงวันวาน ผลงานที่พี่ภาค
ระดับเกษตรอำเภอ ได้ดีจนถึงวาระที่เกษียณอายุราชการ
จวบจนเกษียณ
ค่ะ
ความภูมิใจตลอดระยะเวลา สามสิบเอ็ด ปีที่ดิฉันทำงานส่งเสริมการเกษตร มีความภูมิใจในกิจกรรมส่งผลงานการประกวดเกษตรกรดีเด่น และสถาบันเกษตรกรดีเด่น โดยผลการประกวดเป็นที่ประจักษ์ได้รับรางวัลต่างๆ เป็นพลังบวกให้กับดิฉันมีกำลังใจในการทำงาน และที่ภูมิใจที่สำคัญที่สุด ก็คือการได้ส่งเสริมยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกร และได้เห็นรอยยิ้มของพี่น้องเกษตรกร ที่เป็นรอยยิ้มที่เปลี่ยนไปด้วยความสุข ที่ประสบผลสำเร็จกับอาชีพเกษตรกรรม ทำให้มีรายได้อย่างยั่งยืน ซึ่งความภูมิใจเหล่านี้เป็นความภูมิใจที่ดีตลอดไป และเป็นความทรงจำที่ดี และต่อจากนี้ไปดิฉันก็จะได้พักผ่อนในวัยเกษียณอย่างมีความสุขค่ะ อยากฝากข้อคิดในการทำงานให้กับน้องๆนะคะ การทำงานทุกอย่างต้องอดทน ซื่อสัตย์ มีความตั้งใจ มีความจริงใจกับทุกคน และให้บริการเกษตรกรด้วยรอยยิ้ม และก็ฝากในเรื่องการทำงานนะคะ ควรมีการวางแผนทั้งในเรื่องของการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล และสิ่งสำคัญก็คือมีการวางแผนในการทำงานด้วย การดำเนินชีวิตให้มีความสุขและมีสุขภาพดีนะคะ โดยยึดหลัก สี่ อ เพื่อสุขภาพที่ดีในการทำงานค่ะ อ ที่หนึ่งนะคะ อาหารนะคะ ต้อง รับประทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะนะคะ บางทีเราเร่งด่วนอาศัยเซเว่นนะคะ อันนี้ก็ควรจะ ทานอาหารที่มีสุขภาพที่ดีนะคะ อที่สองนะคะ อากาศนะคะ อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีที่มีอากาศบริสุทธิ์นะคะ แล้วก็อที่สามนะคะ การออกกำลังกาย โดยการออกกำลังกายที่ สม่ำเสมอนะอย่างน้อยนะคะวันหนึ่งเนี่ยให้ได้สักสามสิบนาทีหรืออาทิตย์หนึ่งก็ได้สัก สองวันนะคะเป็นอย่างน้อยนะคะแล้วก็อที่สี่นะคะคืออารมณ์นะคะเราต้องมีสภาพอารมณ์ที่แจ่มใสนะคะมองโลกในแง่ดีนะคะเพื่อส่งเสริมสุขภาพกายนะคะและใจให้มีความแข็งแรงค่ะ
ครับก็สวัสดีน้องๆ ก็ครบมาอีกรอบหนึ่งถึง เวลาที่ ผู้ที่รับราชการครบ หกสิบ ปี ต้องเกษียณราชการนะครับ เดินเข้าสู่สายที่ หกสิบเอ็ด นาง วาสนาทอง บุญนาค ซึ่งเคยทำงานด้วยกันที่โชคชัยนะครับ น้องนางนั้นผมรู้จักมานานแล้ว นะครับ รู้จักมาหลายปีก่อนที่จะมาอยู่โชคชัย เป็นคนที่ดีมากเลย อัธยาศัยดีนะครับ นิสัยใจคอ สุขุมเยือกเย็นไม่เคยโกรธใครนะครับ ทำงานเรียบร้อยนะครับ สามารถจะใช้งานได้ในทุกทุกเรื่อง งานในหน้าที่ก็ ไม่บกพร่องอะไรนะครับทำกัน ด้วยดีมาตลอดนั้นในโอกาสที่ น้องนางวาสนาทองบุญนาค จะเกษียณก็ ขอให้เกษียณอย่างมีความสุขมีความ เจริญรุ่งเรืองสุขภาพสมบูรณ์ ทีนี้นึกคิดสิ่งใดนึกอยากจะไปไหนก็ตามใจแล้วไม่ต้องขออนุญาตใครแล้วนะครับ ให้เป็นนายของตัวเองนะครับ ก็ขอให้ ไปสู่ในเส้นทางที่หกสิบเอ็ดอย่างมีความสุขตลอดไปครับ
ดิฉันนางวาสนาทองบุญนาค เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงานสำนักงานเกษตรอำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมาปฏิบัติงานในหน้าที่ราชการ สามสิบแปด ปี เจ็ด เดือนกับอีก สี่ วัน ดิฉัน ขอขอบคุณผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานในสำนักงานทุกคนที่ให้ความร่วมมือและสนับสนุนในการทำงานในครั้งนี้ให้สำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดี ฝากน้องๆทุกคนนะคะในชีวิตประจำวันของเรามีการทำงานมีการพักผ่อน แล้วก็มีการพบปะสังสรรค์ฝากน้องๆสิ่งที่จะขาดไม่ได้คือถ้าสุขภาพเราดีแข็งแรงจะทำให้ชีวิตประจำวันของเรามีความสุขค่ะแล้วก็หมั่นออกกำลังกายมีเวลาก็ไปออกกำลังกายบ้างอาทิตย์ละครั้งหรือสองครั้ง แล้วก็มีการไปพักผ่อนกับครอบครัวกับเพื่อนๆ เพื่อเพื่อทำให้จิตใจเราร่าเริงแจ่มใสหลังการทำงานก็คือทำงานให้เต็มที่ทำงานตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาถูกต้องรวดเร็วแล้วก็แม่นยำค่ะเป็นที่ถูกใจของเราเองแล้วก็ของผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องอออรไทยสวัสดิ์ชัยนะคะ แล้วก็น้องนางวาสนานะคะ ก็ยินดีต้อนรับทั้งสองคนเข้าสู่เส้นทางที่ หกสิบเอ็ด นะคะ หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยกับการทำงานนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราได้ทำไป ถือว่าเป็นเรื่องดีๆ เป็นประสบการณ์นะคะ ที่เราได้ใช้ชีวิตในการทำงานผ่านมา ปล่อยวางทุกอย่างนะคะ แล้วก็เริ่มต้นชีวิตหลังเกษียณด้วยความสดใสร่าเริงนะคะ มีกิจกรรมที่จะทำให้เรามีความสุขก็ ดำเนินการได้เลยนะคะ ออกกำลังกาย กินอาหารให้ถูกสุขลักษณะ แล้วก็ดูแลตัวเองให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับครอบครัว แล้วก็ดูแลตัวเอง ดูแลคนรอบข้าง สิ่งที่เป็นประโยชน์ เป็นประสบการณ์ก็เก็บไว้ในความทรงจำนะคะ ก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขหลังเกษียณนะคะ
บนพื้นแผ่นดินถิ่นเรา เกษตรตำบล สองคนกับสาวเคหะ มาเป็นธุระ แนะนำให้ทำอย่างเขา ใส่ปุ๋ยพรวนดิน ไข่เค็มกล้วยฉาบบอกเรา สุขทุกข์คลุกเคล้า เคียงข้างเกษตรกร